รีวิวดาบิด DKR OVR 107 สุดยอดผู้รักษาประตูหนึ่งเดียวของกิจกรรม UTOTS ด้วยบารมีนายเนมือทองที่เปิดแพ็คไหนก็ได้แต่ตัวแพงๆ ขอให้ใครที่กดติดตามใหม่และกดแชร์คลิปนี้ดวงดี เปิดแพ็คไหนก็ได้ตัวดีๆมันหมานกันทุกคน ถึงแม้ OVR จะมาให้ไม่มาก แต่บอกได้คำเดียวเลยครับผมว่าท่ายากอย่างเยอะ และนี่คือหลวงพ่อ DKR ชายผู้ที่มีค่าพลังยืนเป็นอันดับหนึ่งของผู้รักษาประตูณช่วงเวลานี้ ถึงแม้ OVR จะมาให้แค่ 107 แต่พอจะเอาไปเปรียบเทียบกับผู้รักษาประตูตัวอื่นๆแล้ว DKR มีค่าพลังสูงมากกว่าตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลย ด้วยการพุ่งตัวที่มาให้ตั้ง 200 บวกกับค่าพลังการตอบสนอง 201 มันส่งผลให้ DKR ร่างนี้น่าใช้มากกว่าผู้รักษาประตูทุกตัวณเวลานี้เลย ถ้าค่าพลังจะมาเยอะขนาดนี้ พี่บอกเลยครับว่าเอาไปยืนในทีมและใช้ได้ยาวๆ โคตรโหด โคตรพุ่งโคตรเซฟไม่หลุด QC อย่างแน่นอน และสำหรับใครที่กำลังมองหาผู้รักษาประตูดีๆสักตัว DKR ร่างนี้เลยครับ พี่แนะนำโดยรวมแล้วดาบิด DKR ร่างกิจกรรม UTOTS ตัวนี้ พี่มองว่าโหดและจัดอยู่ในโหมดน่าเล่น ส่วนตัวแล้วพี่ให้10เต็ม10 พุ่งดีเซฟเยี่ยม OVR ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดจบรีวิว